สวัสดีพี่น้องครับท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ รับชมกันอีกคลิป
พบกันกับเราอีกแล้วครับ
กับช่อง
ผมดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาวครับ
ดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาว
กับ สาวตันเต่าเทอร์โบครับ เมื่อวานนี้ไปดูช็อตเด็ดช็อตมันครับรถขึ้นเขาครับผม ผาซัมบอนนะครับ เนินปราบเซียนนะครับ วันนี้ซุปเปอร์ยาวพาพี่น้องมาดูครับผมเซียนดำหิน
เดี๋ยวมือใดไปพาซัมบอร์ดเด้อขึ้นให้เบิ้ง
สาวตันครับผม เดี๋ยวมือไหนไปเอาลงโหมซับให้วันเดี๋ยวสาวตันก็สิไป
เดี๋ยวจะชวน
ปีนให้เบิ้งครับ ไปขึ้นให้เบิ้งนะครับ
ไปปีนให้ดู
แต่วันนี้เอาหินหนึ่งมาครับผม
ค่อยเบิ้งอีหลาอีหลาสิปีนผาซัมบอร์ดไหวไหม
ไปติดตามชมเบิ้งอีหลาครับพาอีหลาไป ปีนเขาล่องมึง
พาอีหลาไปปีนผาซัมบอร์ด
วันนี้เอาหินหนึ่งมาครับ มาลงที่อำเภอเพนครับวันนี้
คุณจะลงไหมหรือคุณจะถ่ายข้างบน
ฮะเดี๋ยวลงไปถ่ายหน่อยครับผมด้านล่างครับ ที่เทง่ายๆครับวันนี้ ประเด็นหลักก็คือวันนี้นี่สาวตันนะครับผมจะไปเอาหินเอ้ยไม่ใช่เอาหินไปเอาทรายครับ ไปเอาทรายที่อำเภอศรีเชียงใหม่ครับ ไม่ศรีเชียงใหม่ก็ท่าบ่อครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับเดี๋ยวเช็คก่อนนะแต่ตอนนี้มาเทหินหนึ่งครับ หินหนึ่งนิ้วครับ ที่นี่ครับ เป็นแท่นผสมปูนนะครับ แท่นผสมชั่วคราวครับวิธีการผสมครับ ก็จะตักใส่นะครับแบบนี้ครับมากับผู้สาวครับพี่น้องมื้อนี้ FC คิดฮอดครับบ่เห็นโดนแล้วว่าซั่นผมก็คิดฮอดคือกันล่ะครับพี่น้องกับพี่น้อง FC นั่นล่ะก็ต้องมาเยี่ยมมายามกันครับรู้จักกันแล้วครับพรุ่งนี้ก็ถ้าไม่มีอะไรก็จะไปหาสาวนุ้ยครับ ไปเยี่ยมมือหนึ่งไปเยี่ยมผู้นี้มือหนึ่งไปเยี่ยมผู้นั้นครับเทเลยคุณนี่หินหนึ่งนิ้วครับเอาไว้ผสมปูน หิน 3-4 กับหินนิ้ว ก็เม็ดใกล้เคียงกันนะครับ เม็ดใกล้เคียงกัน นี่เป็นหินนิ้วครับ นี่เป็น 3-4 ครับ เห็นไหม นี่หิน 1 นิ้วครับ นี่หิน 3-4 นี่ก้อนเล็ก ก็จะเป็นหินสำหรับผสมปูนเหมือนกันครับ โอ้ วันนี้แดดร้อนมากเลย ร้อนโคตรๆ ครับ ร้อนสุดๆ รถโม่ น่าจะเอาไปทำถนนคอนกรีตครับ อีหล่าเฮ็ดหยังน้อ อีหล่า อีหล่าสิจอดลูกไว้ครับ เอาหั่นละ ท่าใดอีหล่า ไปไงเนี่ย วันนี้แดดโคตรร้อนเลยครับ สุดๆ เลย แดดร้อนมากเลย ฮะ ร้อนไหม
ฮะ
ร้อนบ่
หอนอยู่ เดี๋ยว
ร้อนแห้งบ่
สีทนได้
ฮะ
สีทนได้ค่ะ สีทนได้
อีหลา <laughs> อ่ะเอาออก
โอ้ยจะไทยไอคน
เบิ่งแนวห้องอันนี่ครับ แนวคำ <laughs> โอ้ย
โอ้ เอาอันน่าทามันทุกอย่างทุกแนวหลายว่ากันเลย
ไหน ซ้ำนี่ติ มันอยู่อยู่บ้าน
มันมาอยู่
มันไม่ถึง ปล่อยออกรถเดี๋ยวพี่นั่นให้เดี๋ยวไอ้เฮ็ดนั่นให้ เดี๋ยวจับให้ดอก
อนาถาทุกสิ่งอย่าง โอ้ดูดิ
นี่เป็นน้ำมันครับไฮดรอลิกครับ มันจะไหลออกประมาณนี้แหละ ดึงย่ำใดมันก็ไหลออกย่ำนั่นครับพี่น้อง นิดๆหน่อยๆ ต้องเติมเข้า
เริ่มเรื่อย
บ่อยๆ แคท
ๆรับความ
308
ยังบอกเลขบ่
แคทแคท
ยังที่คุณ
ฮะ ไม่มีสตังค์ติดตัวอนาถา ดูแดดครับพี่น้องวันนี้ หัวฟูเข้าวันกันกับสาวตันมาแบบเดียว แดดร้อนครับ เฮ็ดหยังมันคือเดา มันคือเดา
ไม่ได้ดิค่ะ
ฮะ โอ้ จักเฮ็ดแนวใดมัน <laughs> มักเด้าติ <laughs> โอ้ย รถผู้สาวก็มักเด้าเว้ยพี่น้องเอ้ย <laughs> รถเด้าเด้อครับ บ่แม่นคนเด้าเด้ ตรงๆ นะ ตรงๆ ไม่ตรงแทงไม่เข้านะจ๊ะ <laughs> เดี๋ยวเข้ามาใกล้ๆ ผมจะต้องยกขึ้นนะครับ เดี๋ยว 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 โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนคุณ เสร็จภารกิจเป้าหมายแรกครับ ได้ลายเซ็นมาแล้ว ได้แล้วว่าลายเซ็น
ได้แต่ลายเซ็น
ได้ลายเซ็นแสดงว่าได้เงินนำก้น ถ้าได้ลายเซ็นมาก็ได้เงินครับ ได้ลายเซ็นก็ได้เงิน ไปที่อื่นต่อครับ ไปเอาทรายต่อครับทีนี้